นี้จะนำเสนอการใช้เข็มทิศเลนเซติกเพื่อ วัดมุมภาคไปยังที่หมาย แล้วก็การจับถือการอ่านค่ามุมภาคที่อ่านได้เมื่อเล็งไปยังที่หมายแล้วอ่านได้มุมเท่าไหร่ ปกติการจับถือจะมีเล็งประณีตกับเล็งแบบเร่งด่วน เล็งประณีตก็คือยืน ท่าตรงขึ้นแล้วก็ยกเข็มทิศขึ้นจับในท่านี้นะครับ ที่บริเวณก้านเล็งจะถูก พับประมาณ 45 องศาไปทางด้านหน้า สายตาจะมองผ่านเลนส์แว่นขยาย ที่ฝาตลับยกขึ้นประมาณ เกือบแนวตั้งฉากเส้นเล็งบริเวณกลางทาบทับกับเป้าหมาย อันนี้เป็น คำอธิบายนะครับ อาจจะเยอะขอให้ดูภาพเอาเลย จะง่ายกว่า ว่าท่าจับถือเป็นอย่างไร ท่าจับถือจะเป็นลักษณะนี้ เมื่อคุณอยากจะวัดมุมภาคต้นไม้แห่งนี้ คุณก็จัดเข็มทิศให้ได้ดังภาพ นะครับ แล้วก็ถือเข็มทิศให้ขนาน นิ้วหัวแม่มือสอดเข้าไปในห่วงร้อยสาย แล้วก็จัดท่าทางให้ได้แบบนี้ สิ่งที่คุณจะเห็น สมมุติว่า เมื่อมองแผ่นแว่นขยายลงไป หลังจากที่คุณเอาเส้นเล็งไปทาบทับ คำว่าเส้นเล็งหมายถึงตรงไหน ผมหมายถึงตรงนี้นะครับ เส้นเล็งมันอยู่ที่กึ่งกลางฝาตลับเนี่ย คุณเอาไปทาบทับที่หมายที่คุณเห็นอยู่ข้างหน้า นั่นก็คือ ยอดเขาลูกนี้ พอคุณจัดภาพได้แบบนี้ ถือขนานพื้นโลกแล้ว จากนั้น คุณมาดูที่เส้นดัชนีสีดำ นะ ว่า มันไปทาบกับเลขอะไร ในที่นี้มันทาบกับเลข 20 แล้วเลยมาทางขวาหน่อย น่าจะเป็น 25 องศานะครับ อ่านได้อย่างนั้น ในภาพซ้ายมือมีหอคอยอยู่ คุณเห็นหอคอยคุณอยากจะทราบว่าจากที่คุณยืนอยู่เนี่ยมุมภาคอะไรไปยังหอคอย อาจจะเป็น ที่ตั้งข้าศึก ที่คุณไปตรวจการพบในกรณีคุณเป็นผู้ตรวจการหน้าของปืนใหญ่ คุณอยากจะขอ ปืนใหญ่หรือคอยิงถล่ม ตำบลที่คุณอยู่ ศูนย์หน่วยการยิงหรือหน่วยที่อยู่ข้างหลังคุณเขาทราบพิกัดคุณอยู่แล้ว แล้วคุณพบ คุณจะต้องรายงานมุมภาค กับระยะ มุมภาคที่ว่าคือคุณต้องยกเข็มทิศเล็งไปยังที่หมาย นะ แล้วก็ใช้ เส้นเล็ง ที่อยู่ฝาตลับเนี่ยกึ่งกลางเนี่ยทาบกึ่งกลางที่หมายขั้นที่2ต่อมาขั้นที่3คุณ มองดูเส้นดัชนีสีดำ คือบริเวณนี้นะครับ มันไปทาบกับเลขอะไร ตรงเนี้ย ผมสังเกตเห็นว่าเป็น 300 ตรงนี้เป็น 3 ยี่ใช่ไหม ตรงนี้ 34 ครึ่งหนึ่งก็เป็น 330 แล้วมาดัชนีสีดำ ก่อนจะถึง 340 ครึ่งหนึ่ง ก็เป็น 335 มุมภาค อ่านค่าได้ 335 องศา ต่อมาคุณต้องกะระยะด้วยสายตา ว่าจากตำบลที่คุณยืนไปยังที่หมายเนี่ยห่างประมาณเท่าไหร่ อาจจะเป็นการคิดจากเสาไฟฟ้าที่คุณเคยมีประสบการณ์ต้นละ100 เมตร หรืออาจจะคิดจากสนามฟุตบอลสนามฟุตบอลละเท่าไหร่สมมติว่า400 เมตร ผมอาจจะผิดตรง สนามฟุตบอลว่าจริงๆมันเท่าไหร่นะ สมมติว่ามันเป็น400 เมตรก็แล้วกัน ถ้ามัน2สนามฟุตบอลคุณก็ได้800 เมตร สมมติว่าคุณได้2สนามฟุตบอลก็คือ800 เมตร อันนี้ยกตัวอย่าง คุณก็นำค่า2ค่านี้ ในฐานะที่คุณเป็นผู้ตรวจการหน้าปืนใหญ่ รายงาน ทางวิทยุไปให้ศูนย์อำนวยการยิงทราบ หรือในกรณีคุณเป็นนักเดินป่า คุณอยากจะสำรวจ คุณก็เล็งไปยังที่หมายใดที่หมายหนึ่ง เมื่อคุณเล็งไปได้335 คุณเดินไปถึงที่หมายตรงเนี้ย คุณจะเดินกลับ คุณก็เอา180ไปลบ มันจะกลายมุมภาคทิศเหนือกลับทันที ในทางกลับกัน ถ้าคุณยิงปืนใหญ่หรือยิงปืนไร้แรงสะท้อนถอยหลังไปยังตำบลข้าศึก จากจุดที่คุณยืน คุณยิงไปด้วยมุมภาค 335 หรือ วงมิลเลียมอยู่ข้างล่างเนี่ยสีดำเนี่ยเป็น 58 ถึง 60 ตรงนี้น่าจะเป็น 59 59 เกือบ 60 อาจตีเป็น 60 6,000 มิลเลียม ปืนใหญ่เขาจะใช้เป็นมิลเลียม คุณบอกมุมภาค 6,000 ระยะ 800 สมมุตินะครับ เมื่อคุณยิงไปเนี่ยหรือคุณจะบอก มุมภาค 335 ระยะ 800 เป็นองศาก็ได้ เมื่อมีการยิงปืนใหญ่ไปจากตำบลที่ คุณอยู่เนี่ย พอไปตกบริเวณที่หมายเนี่ยบริเวณเนี้ยในภาพ ถ้าคุณไม่ย้ายที่ตั้งยิงเดี๋ยวนั้น ข้าศึกเขาจะเอา 180 เนี่ย มาลบ มุมภาค 335 สมมุติว่ามีค่าเท่ากับ x นะครับสมมุติว่ามีค่าเท่ากับ x ลบเท่าไหร่ก็แล้วแต่ตอบ ผมให้เป็นตัวแปร x เป็นมุมภาคที่เหนือกลับ หรือ back azimuth เขาจะยิงกลับมาในมุม x ทันที จะโดนตำแหน่งที่คุณอยู่เพราะฉะนั้นถ้าคุณดูข่าวคุณจะสังเกตว่าเขาย้ายที่ตั้งยิงไวมาก เกี่ยวกับ โดยเฉพาะเครื่องยิงหนักหรือปืนไร้แรงสะท้อนถอยหลังนะครับอันนี้พูด เกี่ยวพันไปถึง สงครามนิดหน่อยเกี่ยวกับการใช้ เข็มทิศในสนาม ในกรณีนี้ คุณอยากจะวัดมุมภาค ไปยังยอดเขาแห่งนี้ภาพที่2ทางขวานะครับ คุณหลงป่าอยู่แล้วคุณพบยอดเขาแห่งหนึ่ง โดดเด่นมากคุณเอาเส้นเล็งทับ กึ่งกลางเขาเลย จากนั้นคุณอ่านค่า คุณเห็นดัชนีดำมันตรงกับเลข ระหว่าง อันนี้40 60นะ คุณอ่านมุมภาคได้60องศา จากตำบลที่คุณยืนเนี่ยคุณเล็งไปยอดเขาคุณได้60องศาคุณกะระยะได้สัก 2,000 เมตรละกัน2 กิโลกะระยะนะครับด้วยสายตา ทหารทุกคนจะฝึกกะระยะมา แต่ถ้าคุณเป็นพลเรือนคุณก็ฝึกกะระยะได้เหมือนกันเอาจากสิ่งที่คุณรู้ ทีนี้ถ้าสมมติคุณหลงป่าคุณเจอยอดเขาแห่งหนึ่งซึ่ง เขาทราบว่ายอดเขาแห่งนั้นมันอยู่ในแผนที่เหมือนกันเขาก็จะ back azimuth กลับมาหาคุณจากระยะ 2,000 ได้ เขาก็จะทำการเล็งสกัดกลับมาหาคุณได้โดยการบวก มุม 180 จะเป็นค่ามุม back azimuth กลับมาจากยอดเขามาหาคุณ ระยะ 2,000 เซม เขาจะทราบตำแหน่งของคุณได้ทันทีจากในแผนที่ แต่ถ้าคุณไม่ได้ advance ขนาดนั้นเบื้องต้นสรุปในแผ่นสไลด์นี้ อยากจะให้คุณทราบเพียงแค่ การอ่านมุมภาคทิศเหนืออย่างเดียว ที่พูดไปซะเยอะแยะเกินเลยเนี่ย เผื่อว่าท่านใดที่เคยเรียนมาก่อน ก็จะพอทราบที่ผมพูดหมายถึงอะไร แต่ถ้าไม่เข้าใจไม่เป็นไร เพราะว่าเดี๋ยวผมจะพูดในคลิปถัดๆไป แต่เบื้องต้นคลิปนี้ ต้องการให้เห็นภาพว่าเฮ้ย เห็นที่หมายในสนามเป็นแบบนี้นะ จะวัดมุมได้ยังไง เห็นที่หมายเอา1เจอ1เจอที่หมาย2เอาเส้นเล็งมาทาบกึ่งกลาง จากนั้น3ดูดัชนีดำตรงกับเลขอะไร อ่านค่ามันออกมา เนี่ยมันอยู่ครึ่งกับ32กับ34ก็ต้องเป็น330 330เลยมาก็เป็น335แค่นั้น ที่จะให้เรียน ในคลิปนี้ นะส่วน back azimuth หรือมุมภาคที่เหนือกลับเอา180ไปลบเดี๋ยวว่ากันทีหลัง ต่อมาภาพนี้ คุณเห็นภูเขา จากตำบลที่คุณอยู่เนี่ยมุมภาคอะไร คุณดูเส้นเล็งทาบกึ่งกลางแม่มเลยจากนั้นดูดัชนีดำ มันตรงกับเลขอะไร60อ่านค่าได้60องศา กะระยะเอาทีหลัง นะจะระยะเท่าไหร่ก็ให้เป็นค่า x ให้เป็นค่า y คุณทราบ2ค่านี้ คุณมีชัยไปกว่าครึ่งแล้วในการเรียนแผนที่ นะครับ นี่คือสิ่งที่คุณจะเห็นในความเป็นจริง ตรงนี้คุณทราบไหมว่ามุมอะไรที่คุณอ่านได้ดัชนีดำตรงกับเลขอะไรครับ340นะครับ เวลาอ่านมันจะงุนงงกับไอหัวลูกศรแอโร่ แล้วก็ไอ พายน้ำเนี่ยอย่าไปงงกับมันนะอย่าไปยุ่งกับมัน ไอเนี้ยไม่เกี่ยวเลยสิ่งที่คุณดู ลายดัชนีดำ ตัวเดียว มันตรงกับอะไรตรงกับ20ก็ตอบ20องศา นะแค่นั้น เนี่ยนะครับ ดัชนีดำตรงกับอะไร ต้นไม้นี้จากตำบลที่คุณอยู่จะเป็นมุมภาค x องศา นะครับ อันนี้เป็น เหมือนจะเป็นคอนเทนเนอร์น้ำ อยากจะวัดมุม ปั๊บ เส้นเล็งทาบ กึ่งกลาง จากนั้นดูดัชนีดำ60อะไรครับยังไม่ถึง80แต่นี่ก็น่าจะเป็น70น่าจะเป็น6อะไร65องศา ง่ายไหม แค่นั้นเองมิลเลียม ถ้าคุณเป็นทหารปืนใหญ่คุณก็ไปอ่านวงดำ นะวงดำคือความละเอียดสูง เพราะฉะนั้นมิลเลียมนี่จะอ่านได้ 11.5 เพราะมา10แล้วก็มา12ครึ่งหนึ่งก็11 11เลยมาหน่อยเป็น 11.5 ง่ายๆไม่มีอะไร นะ นี่คือภาพ ในการวัดมุม ของทหารท่านหนึ่งไปยังตำบลที่หมายเด่น อันนี้คือภาพของการจับถือคุณต้องจับลักษณะนี้เป็นการเล็งประณีต คุณไม่ได้อยู่ในสนามรบคุณเล็งประณีตได้คุณเล็งเลย จะแม่นยำ แบบนี้ถูกต้อง นะสิ่งที่คุณจะเห็น คุณเน้นหนึ่ง อะไรฮะที่หมาย กึ่งกลางที่หมาย 2เส้นเล็งบริเวณเนี้ยทาบกึ่งกลางที่หมาย 3เบิกเนตรลงไปข้างล่างดูว่าดัชนีดำตรงกับอะไร ดัชนีดำตรงกับอะไรอย่าไปดูอย่างอื่นนะครับเน้นย้ำ ดูเส้นดำมันตรงกับเลขแดงอะไรเท่านั้น ดูด้วยภาพที่ถูกต้องกับภาพที่ไม่ถูกต้องในการจับถือ จะประชิดแก้มเสมอนะครับสังเกตดู อันนี้พับมาหากันเป็นจั่วเป็นลิมิตก็ย่ำได้ จะอ่านได้ง่ายขึ้นด้วยซ้ำ อันนี้ใกล้หมวกเหล็กไหม พยายามอย่าไปใกล้หมวกเหล็กอาวุธปืน ปืนใหญ่ เสาไฟฟ้าแรงสูงพวกนี้ อันนี้ห่างซะเป็นกิโลเว้นไว้ปลูกข้าวโพดหรือยังไง ทำไมไม่เอาไปชิด ผมไม่ทราบว่าพ่อคนนี้ ทำไม ทำไม่ถูกเนี่ยพ่อคนนี้ก็เหมือนกัน ไม่ถูก อันนี้เล็งแบบฉุกเฉิน รถถังข้าศึกเดี๋ยวมันขับหนีไปก่อนคุณเล็งแบบนี้เท่านั้นไม่ใช่ไปเล็งประณีตไม่ทันกิน นะครับ เนี่ยจับอย่างนี้นะครับเจอ ยานยนต์ข้าศึก เล็งให้ไวเพราะข้าศึกมันมีล้อ จับท่านี้เลยดูตามภาพ นะครับ เขาเรียกว่าการเล็งแบบเร่งด่วน ยกมาระดับเอว แบบนี้เท่านั้น ในคลิปต่อไปจะพูดถึงการเดินไปตามมุมภาค ในคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อน ขอบคุณที่ติดตามรับชม